สนับสนุนโดย คิดขายขยะ คิดถึง Waste by Delivery
สามร้อยหกสิบองศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาพูดคุยเจาะลึกในประเด็น จราจรตัวร้ายปล่อยก๊าซเรือนกระจกทำลายโลก ผมอยู่กับคุณจ้อกิติพันธุ์นุตยกุล ผู้ประกาศข่าวจราจรชื่อดัง แล้วก็มีอีกหมวกหนึ่งในแวดวงจราจร
ครับ
เป็นอะไรครับ
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ปัจจุบันก็ยังยังอยู่ในสื่ออยู่
ครับ
บ้างนะครับ เรื่องของการจราจร แล้วก็
ครับ
ตัวเองก็ทำบริษัทเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการระบบบริหารงานจราจรและขนส่ง
อ่า
ครับ ปัจจุบันก็เป็นผู้อำนวยการเรื่องของแผนกจราจรและขนส่งครับของ New Trend Development ครับ
อ่า งั้นก็มีข้อมูลที่เก็บมาโดยในฐานะสื่อ แล้วก็ในอาชีพที่เราทำงาน
ใช่ ใช่ครับ
จึงอยากจะมานำเรื่องจราจรมาบอกคุณผู้ชมทางบ้าน
อ่า ครับอึดอัดเลยอยากจะมาบอก
อ่า ยังไง ยังไง อ่ะ เล่าเลย
ครับก็จริงๆก็ต้องก่อนที่จะเข้าสไลด์เนี่ยต้องให้ข้อมูลเบื้องต้นสั้นๆก่อนเป็นตัวเลขนิดนึงว่าพี่แซคกับท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าในภาคการจราจรและขนส่งนะ
ครับ ครับ
มันจะทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยหนึ่งในห้าเลยนะฮะ
เออ เมื่อกี้ต้นรายการ
หนึ่งในห้าของโลกเลย
บอกว่าผม ผมเป็นหนึ่งใน แปดพัน เท่าไหร่นะฮะ
แปดพันหนึ่งร้อยสิบแปด ล้าน
ล้านที่ใช้รถ
คน
แล้วก็มีส่วนในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยโอ้โห
ใช่ไหม
กลายเป็นเราผิดไปเลย
<laughs> ฮะ
ฮะ กำลังจะชี้ กำลังจะบอกอะไรครับ
ก็กำลังจะบอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของก๊าซเรือนกระจกมาจากภาคการจราจรและขนส่งนะ
อ๋อ
และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านิดหน่อย
ครับ
ของการผลิตน้ำมันเนี่ย
ครับ
ถูกนำมาใช้ในการจราจรและขนส่ง
อ๋อ คุณจ้อมีสัดส่วนให้เราเห็น
ใช่ใช่ครับ
อ่ะ เราดูกันครับ อ่ะ ยังไงครับ
ครับนี่คือปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเดียวนะฮะที่ปลดปล่อยออกมาจากระบบของภาคขนส่ง
อ่า ครับ
สีแดงสุดเนี่ยก็คือรถที่พี่แซคขับ
อ่า
ที่ท่านผู้ชมขับ
อ่า ต้องท่านผู้ชมด้วยอย่าพี่แซคคนเดียว
ท่านผู้ชมขับ
<laughs> ครับ
นะครับเราเราขับนะครับบางทีผมก็ขับด้วยนะครับ
อ่า ครับ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ครับปล่อยออกมา
โอ้
คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ
ครับ
พอมาสีส้มปุ๊บลงมาหน่อย
เป็นอะไรครับ
นี่คือภาคการขนส่งไม่ได้เกี่ยวกับเราละแต่อาจจะเป็นภาคการขนส่งโดยรถบรรทุกเทรลเลอร์
อืม อ่า อ่า
delivery ต่าง
แต่เราเกี่ยวเนื่องเพราะว่าเราซื้อสินค้าพวกเขาทำบริการให้เราไง
ๆอืม ใช่
อ่าครับ
ยิ่งโดยเฉพาะยิ่งเศรษฐกิจดี
ครับ
Delivery การขนส่งนี่ขึ้นเลยนะฮะ
อ่า อ่า เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่า
ใช่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา
ครับ
สีดำคือภาคการบินนะครับอันนี้ก็อาจจะปนๆกันระหว่างเครื่องบินโดยสาร
ครับ อืม
เราไปเที่ยวนะครับเราก็นั่งเครื่องบิน
ครับ ครับ
แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่บรรทุกสินค้าด้วย
อ่า
อันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ปล่อยออกมา
ครับ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สีฟ้านี่ก็คือเรื่องของการขนส่งทางทะเล
ครับ
เรือเดินมหาสมุทรต่างๆขนาดใหญ่ๆเนี่ยครับ
อืม
ก็ประมาณใกล้ๆกัน สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
นอกนั้นนิดเดียวครับระบบขนส่งทางรางเห็นไหมฮะ
ครับ
อาพับจังเลยอ่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่า
ครับ
งั้นภาพรวมทั้งหมดก็จะบอกว่า การใช้รถปกติของคนนี่แหละ คือตัวการสำคัญหนึ่งเลยแหละ เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะ พวกเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการขนส่ง
ใช่ ใช่ครับแล้วบวกกับบนถนนอีกเหมือนกันอีกยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
เนี่ย
งั้นไปก็เท่าไหร่เนี่ยเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
รวมกันนี่เกือบแปดสิบนะ
อ่า
ใช่ครับ
โอ้โห น่าเป็นห่วงจริง ถ้าเรายังคงแบบว่าคิดว่า เฮ้ย ฉันไม่เกี่ยว ฉันไม่เกี่ยว ไม่ใช่ละ ภาพนี้ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยครับ
อ่า
ทำไมถึงบอกว่ามานั่งขนส่งมวลชนน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็นอกนั้นอีก
ครับ ครับ
สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอื่นๆไป
ครับ
นะครับ
ภาพต่อไปครับ
คราวนี้เรามาดูประเทศไทยกันบ้างพี่แซคอ่า
อ๋อ อันนี้โฟกัสกลับมาประเทศไทยแล้ว
ครับสะท้อนกลับมาบ้างว่าเออเมื่อกี้เราภาคขนส่งโอ้ทำไมรถคนทั้งโลกใช้เยอะจัง
ครับ ยังไงครับ ครับ
มันสะท้อนมาที่นี่เลยครับนี่ครับเราเอาข้อมูลความยาวของถนนเนี่ยมาบวกกันนะด้านบนเป็นทางสายหลัก
ครับ
ด้านล่างเป็นทางสายรองครับหน่วยงานก็กรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทนะครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยรวมกันหมดเนี่ยครับพี่แซค
ครับ ครับ
มันประมาณ สี่แสน กว่ากว่ากิโลเมตร
อ่า
เยอะมากเลยนะ
ความยาวถนน สี่แสน กิโลมันบอกอะไรผมยังหมายความว่าไงครับ
ถ้าจะบอกได้ต้องดูในหมวดขนส่งอื่นๆจำไว้นะนี่
ต่อไปใช่ไหมครับ
สี่แสนกว่านะอ่าโอเค
อ่าสี่แสนนะ อ่ะ คุณผู้ชมช่วยผมจำนะครับสี่แสน
อ่ะ
กิโลเมตร คือความยาวถนนทั้งประเทศของเรา
ใช่ ทั้งประเทศไทยอ่ะมาดูน้ำบ้างครับ
ครับ
พี่แซคลองบวกกันสิครับ
มันหลักพันน่ะ
เห็นไหมฮะ ใช่ไหมฮะ
ครับ
สี่พัน เศษๆสำหรับน้ำชายฝั่งน้ำแม่น้ำลำคลองระบบรางครับรถไฟก็ประมาณอีกสี่พัน
อ่า ก็หลักพัน ไม่ถึงสี่พัน ด้วยอ่า
สี่พัน ต้นๆ
ครับรวมกันยังไม่หมื่นเลยอ่ะ
เห็นไหมครับ อืมเมื่อกี้รถยนต์ทางถนนสี่แสน
แสน
กว่า
อ่า
นี่อยู่ในแค่หลักพันเอง
ครับ หมายความว่า
นั่นคือไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมรถมันถึงติดแล้วก็ทำไมถึงจะมีก๊าซเรือนกระจก
อ๋อ อ๋อ พอรถติดก็เลยต้องปล่อย
มีปัญหาเรื่องพีเอ็มสองจุดห้า
อ่า ก๊าซเรือนกระจกออกมามลพิษต่างๆออกมามาก
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
อ่ะไปสไลด์ต่อไปครับ
น้ำรางสนามบิน
สนามบิน
จำนวนสนามบินอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มากนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีการพวกพัฒนาเรื่องของสนามบินในการปรับปรุง
ครับ
คุณภาพแล้วก็จำนวนสนามบินต่างๆแต่ว่าสนามบินเนี่ยในทั่วโลกเนี่ยครับมันมี
ครับ
flight การบินอยู่มากกว่า
อ่าใช่
หนึ่งหมื่น flight ต่อวัน
อ่า
หนึ่งวันเนี่ยจะมี flight บินเนี่ยนะครับ
ครับ
ทั่วโลกเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น flight กับวันต่อวันเพราะนั้นนึกถึงเชื้อเพลิงสิครับเครื่องบินหนึ่งลำเนี่ยจะต้อง
ครับ
carry น้ำมันเนี่ยประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ลิตร
ครับ
ต่อลำ
อ่า
เพราะฉะนั้น หนึ่งหมื่น กว่าเที่ยวพี่แซคลองคิดดูว่าจะมีปริมาณไอเสียออกมาจาก
อ่า นี่คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคาร์บอนไดออกไซด์ที่บอกเมื่อสักครู่ว่าปล่อยจากเขานี่แหละ
ใช่ ใช่
อ่า ต่อไปไหมครับ
ใช่ครับ ครับคราวนี้มาถึงเรื่องรถยนต์บ้างในเมื่อว่าเรามีถนนเยอะ
ครับ ครับ
สี่แสน กว่ากิโลก็เลยเอาเรื่องของจำนวนของรถยนต์มาให้ดูบ้างนะครับ
อ่า ครับ
จำนวนของรถยนต์นะครับปีที่แล้ว
สี่สิบสองล้าน
สะสม
เกือบ สี่สิบสาม เพราะมันตัวเลขเป็น แปด แล้วอ๋อครับ
เกือบสี่สิบสาม ล้านคัน
ครับ
ทั่วประเทศไทยนะฮะแต่ว่าถ้าแบ่งโอเคมันอาจจะมีจักรยานยนต์อยู่ครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านคันเนี่ยจะเป็นจักรยานยนต์อยู่
ครับ
นอกนั้นก็จะรองลงมาแล้วครับรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ
ครับ
เรื่องของเครื่องยนต์ทางการเกษตรนะครับรถแทรกเตอร์แล้วก็รถประเภทอื่นๆก็จะรองลงมา
ครับ อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามแน่นอนว่าด้วยปริมาณปัจจุบันนี้กรุงเทพมหานครนะครับพี่แซค
ครับ
ในอัตราส่วนนะฮะหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับกับประชากรในกรุงเทพหนึ่งคนจะมีความเกี่ยวข้องกับรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
ครับ อ่า
นี่คือกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
หนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ครับจากข้อมูลนะครับ
ครับโอ้แล้วกรุงเทพมีสักสิบล้านคนก็จะกลายเป็นสิบล้านคัน
ใช่ตอนนี้กรุงเทพมีประชากรประมาณสิบล้านกว่าๆ
อ่า ครับ
ตอนนี้อัตราส่วนเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับ
อ๋อ
สำหรับ <laughs> สำหรับจำนวนพาหนะครับ
เราเห็นรถเยอะ ข้อมูลต่างๆเยอะ มีอะไรจะบอกคุณผู้ชมทางบ้านอีกไหมครับ
ตอนนี้ก็เป็นปริมาณของ พาหนะ
ครับ
แล้วก็แน่นอนละมันก็จะสะท้อนถึงเรื่องของปริมาณไอเสียที่มันออกมานั่นเอง
ครับ
ครับ เดี๋ยวลอง ไปอีกสักสไลด์หนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมดึงออกมา ที่อยากจะเน้นย้ำว่า ปัญหาของรถยนต์เนี่ยครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องของรถยนต์โดยสารนะครับพี่แซค
ครับ
รถยนต์ที่เป็นรถขนาดใหญ่
อ่า
และจะต้องมีระยะทางการเดินทางเยอะๆ
ครับ
อย่างเช่นรถบรรทุกเป็นต้น
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสาเหตุสำคัญของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเหมือนกัน
รถเหล่านี้เขาใช้ดีเซล
เพราะเฉพาะใช้รถยนต์ดีเซล
อ่าการเผาไหม้ของดีเซลมันทำให้เกิดคาร์บอน
ใช่แล้วยิ่งบรรทุกเยอะ
อ่า ครับ
ขับก็ไกล
ครับ
นะครับก็ยิ่งทำให้ปริมาณไอเสียเยอะขึ้นและนี่ก็คือจำนวนของรถยนต์ที่อยู่ในระบบของเราครับก็คือ
อ่า ครับ
หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่น กว่าคันตรงนั้นบรรทัดบนสุด
อ่า ถึงจุดที่จะบอกอะไรคุณผู้ชมหรือยังครับ ฉายข้อมูลออกมาตั้งเยอะ
ตรงนี้ก็คือเราจะทำยังไงเพราะว่าปัญหามลพิษเรามีอยู่ทุกวันใช่ไหมครับแต่ว่าทางการเนี่ยเราจะทำยังไงให้ปริมาณการจราจรเนี่ยมันลดลง
ครับ ครับ
นะครับโดยการควบคุมโดยการใช้กฎหมายหรือใดๆก็ตาม
ครับ
ครับอันนี้เราต้องจับตาดู
อ่า ภาพต่อไปไหมครับ
ครับ และนี่ก็เป็น หมุดของทาง ยู เอ็น ใช่ไหมครับพี่แซคน่าจะพูดบ่อยๆปีคศสองพันห้าสิบ
ครับ ครับ ใช่
ซึ่งเราตั้งเป้าว่าจะเป็น Net Zero
อ่า
แต่ว่าอันนี้ผมดึงขึ้นมาให้เห็นภาพว่า ตอนที่จะเป็น Net Zero เนี่ยเราจะต้องเจออะไรบ้างในปี สองพันห้าสิบ
หมายความว่ายังไง ในปี สองพันห้าสิบ หรือ
ใช่
ปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม
ใช่ที่เราต้องการที่จะให้ Carbon Neutral
อ่า ทั้งโลกนะแต่ว่าสถานการณ์ตอนนั้นนี่คุณจ้อสรุปมาให้เห็นว่า
ใช่ แต่ตอนนั้น
หนึ่งรถยนต์จะเพิ่ม
<laughs> ใช่
หนึ่งจุดสอง พันล้านคัน
ลงไปในระบบทั่วโลก
เพิ่มจากปัจจุบันนะ ไม่ใช่ณเวลานั้นมีรถ
ใช่
หนึ่งจุดสอง
ใช่แต่แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันจะเป็น
นะ
อี วี หรือเปล่าเท่านั้นเองใช่ไหมครับพลังงานสะอาดจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
อ่าอันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับ ต่อมาเรื่องการเดินทางขนส่ง
ใช่
จะเพิ่มอีกเท่าตัวเลย
จะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเขามีการคาดหมายไว้
อ่า
อันนี้ก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากนะครับ
อ่า การเดินทาง
ทางอากาศ
อากาศเพิ่มอีกสี่เท่า
เพิ่มขึ้นอีกสี่เท่า
อ๋อเมื่อกี้เราพูดถึงปัญหาให้คนดูนะ
ครับ ครับ
ปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ใช่ ถ้าหากว่าไม่นับภาคการจราจรขนส่งก็ยังมีภาคอื่นอีก
ครับ
อย่างเช่น ภาคอุตสาหกรรม
อ่า
ภาคครัวเรือน เรื่องของธรรมชาติ ไฟป่าก็จะมีเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นอีก
อ่า นี่เป็นข้อมูลของ ดับเบิลยู เอช โอ และ
ใช่ครับ แล้วก็ International Transport Forum
อ่างั้นเป็นข้อมูลสากลเลยนะนี่คือภาพที่จะเกิดขึ้นคุณจ้อมองว่ามันคือความท้าทาย
มันเป็นความท้าทาย เพราะว่าตั้งเป้าไว้ใช่
อ๋อ
แต่ว่าพอถึงตรงนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะต้องถูกควบคุมและดูแลด้วยนะ
อ๋อในฐานะที่เราเป็นสื่อเราจับตาประเด็นนี้เลย
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ งั้นก็จะเป็นอุปสรรคถือว่าจะเป็นอุปสรรคไหมผมเพราะคุณจ้อเอาตัวเลขเหล่านี้มาผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบอุปสรรคเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
สูงเลย
เพราะฉะนั้นเราต้องคุยต่อทางรายการ Go Green อย่างนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสเราต้องมามีภาคต่อของสิ่งเหล่านี้ด้วย
อ่า งั้นคุณผู้ชมทางบ้านชาว Go Green ที่ดูเราอยู่โอ้โหข้อมูลมันเยอะมากคุณจ้อจะบอกให้พวกเขารู้และก็รู้ถึงภัยร้ายของจราจรที่บางทีเราอาจจะมองข้ามอย่างไรครับ
ใช่ ใช่ครับ นอกจากเรื่องของสุขภาพแล้วนะครับ มี สาม อย่างที่จะพูดสั้นๆ
อ่า
หนึ่งคือหลีกเลี่ยง การเดินทางเชิงเดี่ยวก็เหมือนกับว่าอย่าเดินทางคนเดียว
อ๋อครับ
พยายามไปกับคนอื่นนะครับ หา ช้อยส์ในการเดินทางให้มากขึ้น
หลักการนี้เราใช้มาตั้งนานแล้วนะยังคงใช้ได้ในปัจจุบันและอนาคตใช่ไหมครับ
ใช่ แต่รัฐต้องช่วยด้วยนะครับ เรื่องของระบบโครงสร้างพื้นฐาน
อ่า อ่า
รถไฟฟ้ามีไหม ทางด่วนเพียงพอไหมนะครับถนนเพียงพอไหม
ครับ
ชิฟคือการเปลี่ยน ก็คือเปลี่ยนวิธีการเดินทาง
ครับ
พี่แซคเดินบ้างก็ได้พี่แซคปั่นจักรยานบ้างก็ได้ซึ่งอันนี้จ้อยังมองว่ากรุงเทพมหานครและประเทศไทยเนี่ยยังคงต้องปรับปรุงในเรื่องของ
ครับ ครับ อ่า
ทัศนคติในการที่อยากจะเดินหน่อยได้ไหมล่ะ
ครับ
ปั่นจักรยานสักนิดหนึ่งได้ไหมล่ะ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
มันก็เป็นปัญหาในระบบที่ต้องพัฒนาร่วมคู่กันไปด้วยนะอืม
ใช่ครับแล้วสุดท้ายก็คือการ improve ก็คือการปรับปรุงพัฒนา ซึ่งเดี๋ยวนี้เรื่องของเทคโนโลยีแล้วแล้วก็นวัตกรรมเนี่ยมันก็มีบทบาทเข้ามาในในระบบของขนส่งมวลชนมากขึ้น
ครับ
ในระบบการจราจรมากขึ้น
อืม ครับ
ซึ่งก็จะเป็นหน้าที่ของเหล่าบรรดาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าสังคมต่อไป
ครับ ผมว่าการพูดคุยในวันนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผู้ชมเห็นความสำคัญนะครับของการที่เรานำเรื่องของการจราจรมาพูดในเรื่องของการที่เป็นตัวร้ายในการก่อมลพิษ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ทราบเรื่องนี้มาพอสมควรแล้วแต่วันนี้คุณจ้อมาเจาะลึกในฐานะสื่อมวลชนและคนอยู่ในแวดวง
ครับ
วันต่อๆไปคุณจ้อก็จะมาทำหน้าที่เหล่านี้อีก ใช่ไหมครับ
ครับ ครับถ้า
จะมาทำหน้าที่แทนผมในบางโอกาส
<laughs> ในบางโอกาสใช่ครับ
แต่พรุ่งนี้มาแน่นอน
อ่า
สัปดาห์หน้าก็มา
เดี๋ยวถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็อาจจะไม่มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการจราจรมากหน่อยเรื่องของผังเมืองมากหน่อย
ครับ ผมว่าก็จะเปิดอีกกลุ่มหนึ่งที่สนใจเรื่องพวกนี้จะได้รู้ว่าเราจะมาร่วม Go Green กันด้วยเรื่องของจราจรอย่างไร
ใช่ครับ
นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณจ้อนะครับ
ครับ ขอบคุณพี่แซคครับ
พรุ่งนี้มาพบกับคุณจ้อแทนผมนะครับ เอาละครับช่วงต่อไปเราจะมาตามกันต่อนะครับว่าข้อมูล Go Green จะนำไปสู่การเตือนภัยคุณผู้ชมในวันรุ่งขึ้นอย่างไรสักครู่กับ 360 องศา Go Green ครับ
สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร เราไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมากับเราครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าครับ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงเป็นลมที่พัดเข้าหาในบริเวณภาคอีสานภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกนะครับ ซึ่งลมนี้เป็นลมประจำฤดูร้อนนะครับต่อเนื่องด้วยทำให้ตั้งแต่พรุ่งนี้ครับ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไป นอกจากเราจะเจอกับอากาศร้อนในตอนกลางวันเพิ่มมากขึ้นแล้ว บริเวณที่ลมชื้นจากทะเลนี้พัดไปถึงนะครับ ก็จะทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ด้วยนะครับ สำหรับภาคใต้ครับ ลมใต้และลมตะวันออกนั้นตะวันออกเฉียงใต้นั้นก็ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ และก็อันดามันต่อเนื่องเช่นกัน ภาคใต้จึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งต่อ คลื่นลมทะเลก็จะมีกำลังอ่อน แต่ยังขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำไปสู่การเตือนภัยความเปลี่ยนแปลงของสภาวะแวดล้อมที่คุณผู้ชมจะได้เจอศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ดังนี้ครับ เรื่องแรกนะครับ ตอนนี้ฤดูกาลในประเทศไทยได้เปลี่ยนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวานนี้เอง นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมต้องระวัง เพราะว่าจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นช่วงที่คาดว่าจะสิ้นสุดฤดูร้อนนั้น หรือประมาณอีก สาม เดือนข้างหน้า เราจะเจอกับความร้อนจากดวงอาทิตย์มากกว่าครั้งใดๆในรอบปีครับ ดังนั้นลักษณะเด่นของฤดูร้อนปีนี้ที่เราจะต้องเจอผมได้สรุปมาให้ผู้ชมดูกันอีกครั้งนะครับ นั่นคือปีนี้เราจะเจอกับร้อนกว่าปีที่แล้ว และร้อนกว่าปกติ หนึ่งถึงสอง องศา ฝนรวมก็จะต่ำกว่าปกติประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ซึ่งหมายความว่าเราจะเจอกับฤดูร้อนที่มีทั้งความร้อนและแล้งกว่าปกติรออยู่นั่นเองครับ สำหรับอุณหภูมิสูงที่สุดที่จะเจอในฤดูร้อนปีนี้ก็คือ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่จุดห้า องศานะครับ ในช่วงตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเมษายนครับ มาดูคนที่จะเจอเสี่ยง สี่สิบสี่ องศาขึ้นไปนะครับ ให้ระวังที่แม่ฮ่องสอน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก และอุดรธานีครับ ส่วนคนที่เจอระดับ สี่สิบสาม องศา คือคนอีสานที่ชัยภูมิ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และคนภาคกลางที่นครสวรรค์ สิงห์บุรี อุทัยธานี ชัยนาท อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรีครับ ส่วนคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อจังหวัดของท่าน ท่านก็เตรียมเจอร้อนจัดกันไว้ตั้งแต่ สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศาในช่วงเดียวกันครับ ก็คือมีนาคมถึงเมษายนด้วยนะครับ และเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วขอเตือนคุณผู้ชมเตรียมเจอกับพายุฤดูร้อนแรกของฤดูร้อนปีนี้นะครับ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่ศุกร์ที่ ยี่ ยี่สิบสี่ ถึงวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้เลยนะครับ ก็เนื่องจากช่วงนี้ครับมวลเย็นหลงฤดูจากจีนยังแผ่ลงมาปกคลุมทางเวียดนามและทะเลจีนใต้อีกในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ ในขณะที่ประเทศไทยของเรานั้นมีเรื่องของอากาศร้อนเพิ่มขึ้นหลายพื้นที่รวมถึงลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังพัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกด้วยกำลังที่แรงขึ้นด้วย ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าและลูกเห็บตก หรือพายุฤดูร้อนแรกของฤดูกาลได้ครับ ซึ่งผู้ชมนะครับผมได้แจ้งล่วงหน้าให้คุณผู้ชมเตรียมตัวมาหลายวันแล้ว จนถึงวันนี้ก็ยังทันนะครับที่จะทำตามคำแนะนำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับและนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นเครือข่าย Go Green ไปด้วยกันนะครับด้วยการติดตามผมทุกวันในช่วงของข่าวภาคค่ำตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปและนี่คือโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยครั้งสำคัญกับสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะ นี่คือ สามร้อยสิบองศา Go Green สวัสดีครับ